น้องเฮียไม่รู้จักคำว่าเทิงๆ จังไหนเมื่อกี้วัดเทิงๆจังไหน เมื่อกี้ใครมัดอยู่ข้างใต้ ตั้งไหนข้างใต้ข้างใต้อยู่มองไหน
ข้างใต้ อันนี้ข้างใต้อันนี้ข้างเทิง
อันไหนเทิงๆ อ๋อเทิงๆเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าข้างใต้คือทั้งลุ่ม นี่
อ๋อนี่
เฮียรู้จักไหมคำว่าลุ่ม
ผมนี่ไม่ได้ภาษามากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยสระอยู่เมื่อคืนนี้
โอ้โห ความเรียบใช้ได้นะครับแต่กลิ่นต้องปรับปรุง
สระเมื่อคืนนี่แหละก็นอนโลด
แล้วกางเกงนี่สีตกจากไหนเนี่ยฮะ
อยู่มานาน
ดูเลยเนี่ย
ก็หนูไง หนูก็บอกว่าที่หนูบอกนะ
นี่ รุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าใครจะมาดึงแหวนจากมือได้ นี่รุ่นนี้คิดว่าใส่แล้วชีวิตนี้จะไม่ถอดเลย ดูดิ <laughs> จะถอดแหวนได้ก็ต้องตัดนิ้วออกอย่างเดียวนะครับ
พนักงานสมชายใช่ไหม เขามีเงินเขาก็ลาออกกันหมดเลยออกรถ แต่โยเราไม่ได้ออกไปรีไฟแนนซ์อยู่ <laughs> ใกล้จะหมดปุ๊บรีอีกก่อน เดี๋ยวได้ออกไง รักที่นี่ก็เลยต้องรีไฟแนนซ์แล้วก็ต้องผ่อนต่อยังอยู่ต่อ เห็นไหมหนูรักเฮียไหมล่ะ